โยเกิร์ตณัฐชาพูดอวยพรในงานแต่งวุ้นเส้นไฮโซนิกซึ้งและประทับใจมาก เจ้าสาวคนสวยวุ้นเส้นวิริฒิพาและเจ้าบ่าวนักธุรกิจนิก ธนภูมิกุล เข้าพิธีวิวาห์สุดโรแมนติกไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาณชาโตเดอทูริโอเมืองโพรวองประเทศฝรั่งเศส ท่ามกลางเพื่อนสนิทกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ร่วมแสดงความยินดี และช่วงค่ำในวันเดียววุ้นเส้นไฮโซนิกได้จัดงานฉลองวิวาห์สุดอบอุ่น เป็นดินเนอร์หรูหราที่เตรียมความประทับใจมาให้แขกผู้มีเกียรติทุกคน ซึ่งวุ้นเส้นเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าทุกรายละเอียดของการจัดโต๊ะดินเนอร์นั้นเธอตั้งใจและใส่ใจรายละเอียดมากๆ แม้กระทั่งแก้วน้ำจานช้อนส้อมเธอเป็นคนเลือกเองรวมไปถึงอาหารทุกเมนูที่เธอและเจ้าบ่าวได้ test มาแล้วทุกจาน confirm ว่าดีและอร่อยมาก ในโมเมนต์ช่วงเวลาอบอุ่นนี้เองไฮไลท์อยู่ที่เพื่อนๆได้พูดคำอวยพรและหนึ่งในนั้นคือนักแสดงรุ่นน้องโยเกิร์ตณัฐชาที่ได้พูดอวยพรคู่บ่าวสาว ต้องบอกว่าเธอพูดได้ซาบซึ้งใจมากจน ซึ่งประโยคหนึ่งที่โยเกิร์ตได้พูดไว้คือความรักที่ดีจะไม่เจ็บปวด ดีใจขอบคุณที่หากันจนเจอและทำให้เรารู้สึกว่า a healthy love exists and a healthy love does not hurt ความรักที่ดีมีอยู่จริงๆ และความรักที่ดีจะไม่ทำให้เจ็บปวด โยว่าการแต่งงานไม่ใช่เรื่องง่าย relationship ไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่มี relationship ไหนที่ perfect มันคืองานที่คนสองคนที่ match กัน เดินจับมือกันผ่านทุกเรื่องไปด้วยกัน ต้องบอกว่าโมเมนต์นี้ดีเจบอยถึงกับต้องลงคลิปไว้ พร้อมกับเขียนว่านี่คือ Nestige